เอาอีแหล่บ่อีแหล่โซตาย เอาอีแหล่โซตายมาดูบัดนี้ เอาผู้ใดแน่เนาะสิมาประชาสัมพันธ์ช่วยบัดนี้ แต่เฮาก็ต้องว่าแน่ประชาสัมพันธ์ไปนำเพื่อ แรงใจแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องเฮาบ้านดอนเสียดทั้งสามหมู่บ้านนะครับเนาะ ได้มาร่วมกันสมทบสร้างอุโบสถเด้อ ได้พระพุทธรูปมาจากคุณพ่อบุญชูกับบ้านคำพูกับเพิ่นมีศรัทธาได้นำพระพุทธรูปมา ถวาย วัดพุทธวัดชายทองนะครับเนาะ เอาเขาก็ค่อยเคลื่อนขบวนไปเรื่อยๆครับ เอาก็ว่ากินเทศแล้วจะให้ได้ถวายพระ ให้ลูกไผ่หลานไผ่มีตั้งแต่ลูกแต่หลานมาเนี่ยเอามวนซื่นโฮเซล ครับ ดังสักไหนก็ยังบัวดังอยู่ ดังก็ยังเกิดขึ้นมาเนี่ยเอา